ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะสร้างยอดขายให้เราได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขยายฐานลูกค้าด้วยค่ะ ให้เราแบบมีลูกค้าที่เข้ามาติดต่อใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะศศิพรสุทธิสารนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ผลิตถุงพลาสติกแบบครบวงจรค่ะ รู้จักกับทาง bizsoft ได้จากการติดต่อเข้ามาประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ที่เราตัดสินใจเลือกใช้บริการเพราะทีมงานที่เข้ามาคุยอะค่ะ มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ ตอบคำถามละเอียดตรงประเด็นนะคะ แล้วก็บริการก็น่าสนใจค่ะ เราก็เลยคุยกันกับทางในทีมนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ตัดสินใจใช้กับ bizsoft ค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ใช้บริการกับ bizsoft มาเป็นปีที่2แล้วค่ะ ก็ส่วนใหญ่หลักๆที่ใช้ก็จะเป็นเว็บไซต์กับคำค้นค่ะ เข้ามาช่วยหลายเรื่องนะคะ อย่างแรกก็คือความน่าเชื่อถือนะคะ ทำให้เราดูเป็นมืออาชีพ แล้วลูกค้าก็เข้ามาดูสินค้าของเราแบบ 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดสินค้านะคะ โปรโมชั่นหรือข้อมูลการติดต่อนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะสร้างยอดขายให้เราได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขยายฐานลูกค้าด้วยค่ะ ให้เราแบบมีลูกค้าที่เข้ามาติดต่อใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์หลังใช้บริการกับ bizsoft คือดีมากเลยค่ะ ลูกค้าหลายคนที่เข้ามาดูเว็บไซต์ก็บอกว่าใช้งานง่ายนะ ดูสินค้าข้อมูลแล้วก็บริการของเราได้สะดวกนะคะ แล้วลูกค้าก็ที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาติดต่อมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยอดขายก็ดีตามขึ้นไปด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดหากท่านไหนนะคะ ต้องการผู้ให้บริการที่เข้าใจแบบ เราจริงๆนะคะ มีความเป็นมืออาชีพนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆขั้นตอนนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นจากการขายเว็บไซต์นะคะทำให้เว็บไซต์ของเราดูทันสมัยใช้งานง่ายแล้ว ก็ต้องเลือก bizsoft เลยค่ะ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ ขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งจากประสบการณ์ของคนที่ใช้กับ bizsoft จริงๆค่ะ